เอาเลย
สี่จุดทอดเองนะ ระวังไหม้
มาถ่ายข้างล่าง
มุมนี้พี่มุมนี้เนี่ย
นี่นี่
มันจะได้เท่ากันด้วยนะ
ใช่พี่
โอเค
เดี๋ยวนะ
เอาลงต่ำๆเดี๋ยวอย่าขึ้นสูง
เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวมันจะฟูเอง อธิษฐานรัก
ระวังน้องบอกว่าระวังมันหยดใส่หลัง
เอาไม่มีในตัดเหรอ
ฮะโอ้โหต้องใส่
ไอ
ในตัดอะ
ในตัด
้เริ่มฟูแล้ว
มาดิ มา
เดี๋ยวพอมันดึงดึงแล้วค่อยจุด
ครบยัง เอ้า แล้ว
ไม่เอามา
เห็นเขาไหม
เห็นแล้วโอ้หน้ายังใหญ่อะ
ว้าว ถือว่าแห้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเราจุดเลยจุดเลย
ยังยัง
ต้องลองนะเอา
ถ้าถ้าปอง
อ๋อ
นี่ต้องจุดอันนี้
ฟองเข้ามา
เอาเลยผมนี่ให้อยู่
นี่นี่
กล้องข้างล่างนี่น้องปล่อยน้อง
อธิษฐานด้วยนะอธิษฐานด้วยนะ ไป
ไปหมดทุกข์หมดโศกปีนี้ไปปล่อยตรงๆไป
โรคภัย
ไปเลย
ตรง
ไปเลย
ๆเย่
ไปไหมไปไหม
ไป
ไปสักพักล่วงลงที่เดิม
เฮ้ยลบ ลบ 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 มันจะแตก
ไม่แตกหรอ
ไม่ทันเลยแล้วทำไมเขาฟูตั้งแต่ลง
อ้าวทำไมมันไม่แตก ยังไม่ถึงยังไม่ถึงมันต้องไปสูงๆ
ยัง
มันต้อง
ก่อน
อ๋อดีเนาะ safe อยู่นะ
เฮ้ย ลบ ลบ ลบลบ
ไปแล้ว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 
โอ้ปีแรก ปีแรกที่จุด นี่
ห้องเราเป็นฟู
เฮ้ยระวังโอ้ยรถใครวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถ
ลงพื้นที่ซะด้วย
ตายรถใครวะน่ะ
<laughs> แล้ว
ดีนะไม่มีใครจอดอยู่ตรงนั้นพอดีอ่ะ
อุ้ยเราไปไวเลยอ่ะ
เออมันขึ้นไวแบบปุ๊บเลย
เฮ้ยสวยมาก
สวยมาก
เหมือนดาวหางเลย
ต้องหาหางเล่
เฮ้
อันเลอันเล
ย
บ๊ายบาย
นี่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 ดิ่งตึ๊ง
แต่ว่าอันนี้จะไปต่อเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่จนกว่าไฟจะหมดเดี๋ยวมันจะไปร่วงในป่าเอง
มันน่าจะไปร่วงที่นู่น